So why don't we take it back to my place at last? And oh, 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 oh. And no red lights down the ride all night. Oh, oh. Tell me that you're ready, 'cause I don't wanna.
มา มาต่อ อุ๊ย
ปืนเจ๋งดีว่ะหาแล้ว
มา โอ้ยไม่ได้เลยเลย
<laughs> ระเบิดปะวะ
เยสเอาเกือบได้
หรือว่าระเบิด <laughs> เฮ้ยเหี้ยตกใจนี่เลย
เชี่ย
อ๋อศึกยน
เวสเวสมาบ้างมาสลับกัน
ศึก
สัตว์
ศึกเดือนคราวนี้เขาพวกเขาจะโอ้โหได้ปืนเลยอันแรก
เชี่ยมือกูตกละแม่งได้แต่อันกาก
อ่ะมึงมึงต่อแล้วอ่ะ เอาอย่างงี้กูลองปืนที่ให้มา
อุ้ย
<laughs> กูไปแล้ว
เฮ้ย
ตู้
เกาะหมดเลยกู
บ้านบึ้มเบีย
ตกใจ
บ้านมึงก็เบิ่มมี
เยสเอาไอ้เหี้ย
เอาปะเอาปะ
เอาได้ปืนนะ
กดดิ
เฮ้ยเอาเออได้ปืน
จะหมดผลก็วันนี้แหละ
เออ
เอาเอาได้ปืนเออให้กูมา
ไอ้กัดลงไป
อ่าอ่า
เอามั่งเอามั่งเอามั่ง
ไอ้ได้ปืนเอ้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยตกใจ
ตกใจอีอ่ะแม่ง
เมื่อกี้ได้ปืนอะไรมาวะปืนแบบโคตรแนวอ่ะเหมือนเหมือนไอ้เนี่ยฮาโลอ่ะ
เออเจ็ดเจ็ดเจ็ดได้เปลี่ยนสีอีกแล้วไอ้เหี้ยทำไมกูได้เปลี่ยนสีบ่อยยังวะ
สีอะไรวะ
เปลี่ยนไอ้นี่อะไรวะ
กินตัวเหรอ
เออกัน
เจเจเจคือ skin ตัวเหรอ
อืม สกิน
เอาพูดปุ๊บพูดปุ๊บกูได้มั่งเลยเนี่ย
เฉยๆว่ะเฮีย
กัด สลับกันตามมึง
อ่าเอามามามาเดี๋ยวโชว์เทพนะ
กูยิงไอ้ที่นี่ต่อกูยิงไอ้ที่นี่ต่อ หมันไส้ไอ้เหี้ย
อ่ะเทพโอ้ยเฮีย เกือบเทพ
เฮ้ยใครได้ไปหมุนพอเลยนี่กูว่า skin
เชี่ย เชี่ยมึงเอาตู้ขอลองตู้นี้หน่อย
เออปืนไว้ปืนไว้ ปืนไว้อ่ะสลับ
ตู้เฮียนี่แม่งเฮงสัตว์อะกูลองอ่ะ เออไม่โอ้เฮียนึกระเบิดตกใจสัตว์
โอ้ยได้ปืนว่ะ เอส เอ็มจีซะด้วย
เฮ้ยเฮียกูว่ามันอยู่ที่ดวงคนแล้วเฮียอย่างเงี้ย
เออไม่เกี่ยวอะไรเลย
เฮ้ยโชคดีเว้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยไประเบิด
เออ
ไอ้เหี้ยดวงกูเหี้ยจริงเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยไม่จริงนะ
ลองดิ
ดวงตกเลยไอ้สัตว์เล่นมาก
โอ้ได้ปืนไว้สไนอ่ะโอ้ชิต
ยิน
อะไรวะ
ยืดดุนเงินพวกมึงเนี่ย
ปืนอีกแล้วครับเอ้า ปืนอีกแล้ว
เฮ้ยกูหมูสองตัวนะเว้ย อ่าได้ปืนบาซูก้าเฮีย อีกตัวหนึ่งอ่ะเงินเฮ้ยบาซูก้าอะไรเนี่ยดูดิ
อ่ะ กูหมุนก่อน ใส่ว่า
เฮ้ย บาซูก้าอันเดียวกันเลย
อ้าวตรงนี้เฮงแล้วไงเอาแล้วไง
โอ้ยบาซูก้า โอ้ชิต
เฮ้ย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  ไอสัตว์คนนี้ไม่ทัน
อะไรเหรอ
กูได้เลยระเบิด ระเบิดปะวะ
ตังตังไอ้ยี่นี่มันก็
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูมาสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไรแฟลอ่ะเอาปืนไปขายเหรอวะ เฮ้ยได้ก้อนม่วงเอ๋ได้
เฮ้ย กี่ก้อนวะ
เอาไอ้สัตว์กูเสือกไม่ได้จังงั้น
เอาใช่เหรอได้ดีครับส่วนงั้น
อ้าว
เย้ได้โอ้โหได้เยี่ยสกิกอ่ะเดี๋ยวมาไปละเงินหมด มันมีแบบ
หมดตูด
มันมีแบบฝากขายไอเทมเหรอวะแล้วบอทมันก็ซื้อกันไปอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้โห โอ้โหตังเยอะครับ
แม่งจะ โอ้โอ้โหโหเยอะเยอะ ไม่ไม่มีหรอกไอ้เหี้ยถ้ามี อย่างนี้แบบ เอาจริงๆขายมันก็ดีอยู่แล้วแหละ
ปั๊มเงินหายอะไรเงี้ย
ไม่งั้นกูว่ากูคงไม่ต้องมานั่งฆ่ากูเป็น merchant ดีกว่า
ก็จะ หุ้ย sniper นี่ร้านทั้งหมดอ่ะร้อยเจ็ดสี่เลยอ่ะ
เหี้ยอะไรวะ ขายไม่หมด ขายได้เงินเกือบพันอ่ะ
อืม
ปืนแม่งดี เออไอปอนมึงเอาปืนกูป่ะกูไม่ช้าละ
เป็นไรอ่ะ
ปืนพกแม่งยิงรัว ยอด ข้างเฮ้ยจริงด้วยไอ้เหี้ยแม่งได้หัวใหม่ขาด
นี่ไงเบสมาดูชุดกู
แล้วก็
นี่ไงเบส
ไหนมึง
ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนทหารสัตว์อะ
เอ้ยไอ้เหี้ยมันมันเหมือนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้นั่นน่ะไอ้โจอี้อ่ะ ไหนไอ้โจอี้อ่ะ
โจอี้เนี่ยวะ
เหี้ยดูดู skin ดูดูแม่งเหมือนทหารใช่ไหม skin กูอะ
ไหนวะ
เนี่ยเนี่ย
เออน่า
อ๋อทหารแบบ sniper เอ้ยไม่ใช่พวกทหารแบบลุ่มซุ่มโจมตีอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออแต่กูไม่ได้ซุ่มกูบวก
สไน sniper snipe ใส่ชุดพรางไปบวก
เหมือนมันคนขับฮอไอ้เหี้ยแม่งแบบเออ
แม่งแบบ ขาตลกอ่ะขามันตลก
แม่งอารมณ์แม่งแปลก
เฮ้ยกูอะไรอะเลิร์ดไอ้สัตว์มาเลยอะเลิร์ดดูดู skin เลยอะเลิร์ด
ๆไหนไหนไหน
ไหนวะ
ไอ้ฝ่ายนั่นน่ะฝ่ายค้อนอ่ะ
อ่า ดูเฮ้ยดูเสื้อกูกูก็เป็นไหมตัด
เฮ้ยเราฝ่ายเดียวกันเว้ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยกูเป็นอเมริกาไอ้สัตว์เนี่ย
ไตไตนี่
ไอ้เหี้ยแม่งไล่กูแล้ว เละเลยไอ้เหี้ย
ไม่เอาอันนี้สวยกว่า
ใส่หมวก
แม่งมี skin แบบเหมือนในนั่นนะไวซูซีเรียส
ไปไปหมุนตู้อีกสักรอบดิเผื่อได้สีม่วง
ไม่เข็ด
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 อี
ไม่เข็ดไม่เข็ดกูไปด้วย
เออกูไปด้วย
เนี่ยหมุนตู้มันคุ้มกว่าซื้อปืนนะเว้ย
เออ
เอาปืนไปขายได้แบบถ้าไม่ไม่ถูกใจอะแม่งตู้แม่งสรรพคุณเยอะสัตว์
อ่ะได้ปืนเนี่ยบ่นที่ได้เลยเนี่ย
เออ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูให้ประทานระเบิดให้พวกมึงคนละลูกเลย
ที่ปืนสวยปืนมันสวยดีว่ะ เอาปืนไฟเย้
เฮ้ยได้ได้ปืนได้ปืน ได้ไปขายละ มึงกดบ้างเดี๋ยวมึงกดบ้างเดี๋ยว
อ่ะกูกดเอง
ดูดูเทพกดหนึ่ง แม่งเป็น trick ว่าวะยิงปืนอัดอันเนี้ยแล้วได้ของดีอ่ะ
ปืนอีกแล้ว
เออเหี้ย กูจะลองลองเคส
จริง
ยิงยิงปืนอัดตู้แล้วแม่งได้ของดี
เคส เคส เคสเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อันเนี้ยเนี่ยกูได้แล้วเนี่ย
เงิน
กูได้เงินแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยลองนี้มึงลองยิงดิ
เฮ้ยมันต้องทำอย่างนี้ก่อนเว้ย
โยมแล้วหัว
โยกหัวแล้วค่อยกด
แล้วก็
เออกูกูแถมระเบิดให้ด้วยอ่ะ ได้เฮียนะมึง
เฮ้ย กูได้หมุนอีกรอบเดี๋ยวพวกมึงหมุนจนได้เงินกันเนี่ย
ได้ตังค์
เออเอาเนี่ยเนี่ยกูพูดจริงเนี่ยกูได้ของเลยนะได้ skin นี่เนี่ย
เฮ้ยกูขอหมุนดิเดี๋ยวนะ
ปาระเบิดไปด้วยเนี่ย แม่งไม่เกี่ยวอะไรกันเยอะเลยแม่งฮา
เออเออ แม่ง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 เริ่มแก้แม่งเริ่มเอาไสยศาสตร์มาเล่นแล้ว
ยิงไปด้วย เฮ้ยปืนเย้เฮ้ย
ปืนกู
ปืนเขาปืนแลไอ้สัตว์
เห็น เห็นไหมสัตว์มึง
ไหน
ปืนแลไอ้เหี้ย
ต้องยิงปืนอัด
ไหนดูดิเหี้ย
มึงต้องยิงปืนอัดเข้าไปเว้ยเชื่อกู
เฮ้ยขอขอดูหน่อย
ต้องต้องยิงปืน
โยนโยนให้ดูหน่อยดิใครอยากเห็น
ไสยศาสตร์ไสยศาสตร์
เดี๋ยวกูคืนเดี๋ยวกู
ปืนแลไอ้
ปืน
เดี๋ยวกูคืน
เหี้ย
ไปโยนให้กูด้วยเดี๋ยวกูอยากคืนเดี๋ยวคืนเดี๋ยวคืน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ปืนเฮียอะไร Lady Stick
มันเทสได้เหรอวะอย่างเงี้ย
อ่ะดิ
ไอ้ตูน
แบบโชว์เออโชว์ได้
ไอ้เหี้ยลืมยิงปืนไอ้สัตว์
เหรอวะ อะไรมานึงไอ้เหี้ยของแลไอ้สัตว์โอ้ชิต นี่เลย
เออเหี้ยแม่ง สีม่วงอ่ะ
โอ้ของ ไอ้เหี้ยยิงยิงตู้ได้
ยิงตู้ไอ้เหี้ย
เหี้ยเหี้ยสีม่วงของแรเนี่ย
อ๋อแล้วไงไสยศาสตร์แล้วไงไอ้เหี้ยเลขสวยนะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
หกหกหก
เหี้ยได้ skin อีกแล้ว กูฟินละ
อ๋อได้
ไอ้เหี้ยกูดูว่าระเบิดนั่นน่ะไอ้เหี้ยหน้าคนเนี่ยกูเห็นหน้าคนอยู่ดูว่าระเบิด
แม่งมาเป็นขาเลย
แต่จากนั้นไอ้เหี้ย
เหี้ยแม่ง
อ่ะ เฮ้ยเหี้ยเบสเอาเอา
ยิงตู้
ไอ้เบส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 สไนด์สไนด์ไอ้เหี้ยแม่งเอาไปเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ <laughs> สไลด์ต้องดูก่อนเลย
โอ้ยเหี้ยกูกดได้เอาไหมกู
เฮ้ยไม่เท่อะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนรูปดิ
กูกดได้ไหมกูเดี๋ยวนี้เลยแต่
อะไร แต่ damage น้อยกว่าของกูอีก
ได้อีกแล้วเหี้ยได้ปืนอีกแล้ว
ปืนเหี้ยเนี่ย เฮ้ยไม่มีตังค์ก็เร็วหมุนที่ได้เงินดิอ่ะอยากได้ตังค์
ได้ปืนอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยได้ปืนตลอดเลยพ่อพ่อรวยใจอะไรสัก เหี้ย ไหน
เหี้ย มันเป็นวัฏจักรเว้ยขายได้ปืนเอาไปขายแล้วมาขายต่อ
ต้องยิงปืนใส่ตู้เลยนะเดี๋ยวไม่ขัง
ไอ้เหี้ยแต่ได้ของแรอะดีใจว่ะเหี้ย สีม่วง กูไม่เข็ดกูจะขายปืนมาเล่นต่อ
เหี้ยกูไม่อยากขายสไนไม่ขายก็ได้วะไม่ขายแม่งกูไม่ขาย ของขลังเยอะไอ้เหี้ย ของไมโครแมนเตอร์
โอเคกูมีตังค์ละมา
กูก็มีตังค์ละตอน ติดการพนันไอ้เหี้ย
การพนันเนี้ย
ตอบยิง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 
เฮ้ย
ยิงยิงยิงหมุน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 ยิง ปลาใส่ด้วยเลย นี่ไงได้ปืนเลยปืนพกไอ้สัตว์ เฮ้ยเซเว่น
skin ใช้ skin แล้ว skin ของกูกูก็ขอนะเว้ย
โอ้คุยคุยมากไปละหมดตังค์
ไปไสยศาสตร์แล้วต้อง
เดี๋ยวรอเทพมากดแป๊บนึงเทพมาละ เทพไสยศาสตร์เดี๋ยวเราวิ่งมาอยู่
เชียระเบิด
ตุ้ม <laughs> ร้านโอ้โหระเบิดชัดเจน มันมีแต่ skin assassin วันที่กูได้อะ
อืม
เฮ้ยเฮียให้กูมั่งก็ได้นะเว้ย
assassin เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยสัตว์รถทำให้กูมีเล่นอีกรอบหนึ่งเลย ไม่ได้ตังค์ไอ้เหี้ย
อ้าวได้ปืนเฉย
ไม่ได้ปืน
เฮ้ยแม่งพวกได้แต่ปืนกันวะลองไหมลองดิ
เบสได้เหมือนกันเป๊ะเลยวะ
เออ
เจ็ดเจ็ดแล้วก็นายไอ้ไซโค
เอ เอ็ม จี อ่ะ เอ เอ็ม จี
เย็ดเชอรี่เชอรี่อุ้ยได้ปืนด้วยโอ้โห
เจ็ดเจ็ด skin อีกแล้ว
โห
skin อีกแล้ว
ปืนเฮียอะไรวะ
ไหน
เฮียได้อะไรกูถือให้ดู
เฮ้ย
อ๋อลูกซองเคยได้ละ
ไอ้ แรงแรงแรง แหลมเฮีย ยิงไงวะ อ๋อก็ตัว ได้อยู่
ไม่ได้หา
อ่ะไอ้ที่นี่ยิงไม่ได้เหี้ยเลย
หวยใหม่อ่ะ
<laughs>
อ่ะอ่ะไงล่ะ
อ่ะ
ได้อีกได้อีกดีนี่ก็ได้เงินกดอีกทีก็ได้ ไม่ใช่ของแร้ป่ะเนี่ยโอ้ไม่ใช่เฮ้ยหน้าคนอย่างเงี้ย
ปืนปืน
อุ้ยอุ้ย เฮียได้ปืนอุ้ย snipe เปล่าวะ
ไม่ใช่ของแร้
เออ snipe ว่ะ แต่ snipe กากช่างมันเถอะ
จะขายของก่อนมา
ขาขาขาโอ้ เออขายต่อ
เนี่ยกูรู้สึกว่ากูอยากใช้โปรปั๊มเงินมากเลย กูจะเอามาเล่นเดี๋ยวนี้เลยเนี่ยปั๊มเงินเลย
แม่งความสนุกหาอะไรโคตรง่ายไอ้เหี้ย
เหี้ยแม่งอยู่แค่เนี้ยไอ้เหี้ย เอาลูกหมางี้ไหมวะเนี่ย
ขายดิวะ เออขายแม่งไปเถอะ
โอ้ คืนนี้กูไม่นอนแล้วไอ้เหี้ย
นั่งเล่นนั่งนั่งปั่นในนี่ใช่ป่ะ
เออนั่งทำคุยภารกิจนะฮะ
มึงพูดจริงพูดเล่นเนี่ย
จริง เอาพวกกูคนพวกกูเคยนอนนะถามโลดดิ
กูถึงไม่เล่นเกมก็ต้องไปนั่งดูเมะ มี skin ใหม่
เย้
มาไปอ่ะกูเสร็จแล้วบอกแล้วกูจะไปทำ
หกร้อยเฮ้ยพวกมึงนั่งก่อนกูกูมียาวหกร้อยเนี่ยกูเปิดเป็นสามสี่รอบอะ
ไปทำไป
ตู้เนี้ยแม่งขังไอ้เหี้ยมึงจำไว้เลยนะตู้เนี้ยขัง โอเคเหี้ยมันขังกากไอ้สัตว์ นี่นี่นี่ไงล่ะ ของอะไรวะ skin ของใครวะ ของกันเซอร์เกอร์ว่ะ
เฮ้ยเอามาเอามาเอาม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 า
มาเอาเลย กูจะโยนทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะ
มัน already unlock แล้วอะ
เอาเอาให้กูก็ได้กูจะไปขายต่อ อุ้ยเหี้ยเกือบ ขั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยหมดหมดตูดละ
รู้สึกหมุนไปหมุนมากูรู้สึกจะเริ่มมีตังค์หมุนขึ้นอีกรอบนึงละ
อ่ะ
เฮ้ยอ่ะ น่ะ
เดี๋ยวก่อน
กูหมุนได้อีกรอบนึงแล้วเนี่ยขายปืนที่นี่ทิ้งกัน
อ่ะตัง
เออตังตัง
มันอะไรตังอีกแล้ว
มันก็เริ่มร่อยหรอไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไรเลยหลังๆไม่มีอะไร
แม่งวิ่งกันอยู่แค่เนี้ยวิ่งไปขายวิ่งไปโยนของหาตังค์
เป็นวัฏจักรที่ส้นตีนมากนะ
เจ็ดเจ็ดไอสัตว์ได้ให้เงินกูเอามาเอามา
กูไม่มีอะไรจะขายแล้ววะ ไม่มีอะไรจะขายหนูไม่มีอะไรจะขาย
หมดตูดไรเหี้ย
ปวดตูดแล้ว
อ่ะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกู
นี่นี่พระเอกมาแล้วดูดูดู
ม่วงไว้หินม่วงในใจคุณ
หินม่วงภาวนาหินม่วงหินม่วง
แน่นอนว่าหินม่วง แน่นอนตู้เนี้ยหินม่วงเดี๋ยวดูหินม่วง
หินม่วงหินม่วง
นี่
หินม่วงโพงดิเหี้ย
ระเบิดไอ้เหี้ย
นี่ไงหินม่วงกูบอกแล้ว
หินม่วง
หินม่วงโพงดีสัตว์เหี้ย
หินม่วงฟ้า
มาแต่ไกลเลย
หินม่วงกูฟ้าเหลืองเลยไอ้เหี้ย
สองตู้เลย
ไอ้เหี้ย
อ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยกูเก็บปืนก่อน
ไม่ยิงขวงปืนด้วยได้สัตว์ โคตรเหี้ย
เออลูกสองคุยโอ้ยสิบหกนัด
มันเหี้ยกันอย่างนี้เนี่ย ส่วนไอ้นี่แม่งก็นั่งดูเราแม่งก็ยืนดูเราอย่างเดียว
อัปเกรดอะแม่งขาดอยู่หนึ่งแต้มเอง
ไข่สองอันอะ
เอ้ย เอ เอ็ม จี เอ้ยอัพได้อัพก่อน
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์แล้ว ผมไม่มีตังค์แล้ว
ขายอะไรไม่ได้เลย ประสบ ไม่เงิน ซื้ออาวุธซื้อกระสุนแล้วเดี๋ยวกูพร้อมลุยแล้ว
อืม
ทำงานหาเงิน
ไอ้เหี้ยแม่งพอพอแม่ง ติดงอมแงมจนกลายเป็นเสพติดไปไล่ห่า
Don't lose your way.
Mind, we have to be as one. Don't be afraid, my sweetheart. This is the way to be more strong.